สวัสดีครับพี่น้องทุกคน วันนี้เขาโทรสั่งก๋วยเตี๋ยวแต่เช้า <laughs> ยี่สิบกว่าถุง อันนี้เครื่องปรุงจัดไว้เพิ่นเนี่ย จะไปส่งเพิ่นนะกำลังเฮ็ดอยู่เนี่ย อืมถุง มีออเดอร์ส่งแต่เช้ามื้อนี้ก็สิออกขาย ไปสามสิบถุงว่าพิษ <laughs> ออเดอร์ เราซะตอนเช้าตอนเช้า จัดใส่ถุง ใส่ถุงไว้ เตรียมพร้อม ไปส่งเพิ่นเลยจังสิได้ออกขาย อันนี้จัดส่ง เก็บไปเรื่อยๆแหละตามภาษาผู้เฒ่า <laughs> โอ้ หากินไปสลาพี่น้องเอ้ย แต่บ่หาจะเฮ็ดจะได้เนาะ ชีวิตก็ต้องดิ้นรนไปเรื่อยๆ มื้อนี้ก็ไปหม้องเก่าบ่ละ ฝากกดติดตามให้ในพี่น้องเอ้ย <laughs> ชีวิตคนเฒ่ามาสู่ไปเรื่อยๆ นั่นล่ะ สั่งสามสิบถุงเดี๋ยวก็ออกไปส่งเพิ่น